ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเนาะเราก็จะมาดูในส่วนของการใช้เมาส์ นะครับแป้นพิมพ์แล้วก็เครื่องมือกันนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือการใช้เมาส์นะครับ ตัวนี้ผมใช้ลูกล้อนะครับลูกล้อเมาส์ ลูกล้อเมาส์นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ลูกล้อเมาส์ตัวนี้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับจะเป็นการ ซูมเข้าซูมออกนะครับ ตัวที่สองคือการคลิกลูกล้อค้างไว้นะครับคลิกค้างไว้นะครับ มันจะเป็นการ orbit นะครับหรือว่าเหมือนกับการหมุนประมาณนะครับปล่อยตอนนี้ผมปล่อยนะครับคลิกอีกรอบนึงแล้วหมุนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซูมเข้าซูมออกนะครับ คลิกค้างไว้หมุนนะครับเรียกว่า orbit เนาะ คลิกซ้ายคือการ select นะครับ select คือเลือกอย่างนี้นะสมมติผมใช้อันนี้คือเครื่องมือ select นะครับ คลิกคลิกซ้ายนะครับ คลิกขวาก็จะเป็นพวก การ make group หรือเครื่องมืออื่นๆต่างๆนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องมือกันก่อนนะครับ ตอนแรกทุกท่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนผมเนาะผมจะลากออกมาแล้วปิดนะครับ ลากออกมาแล้วปิดนะครับ ลากออกมาแล้วปิดก่อน หลายๆตัวในนี้ต้องลงเพิ่มนะครับ ก็ มีตัวไหนที่ต้องลงเพิ่มเดี๋ยว เราค่อยว่ากันนะครับ ก่อนอื่นพอปิดทั้งหมดแล้วอย่างนี้นะครับเราไปที่ View นะครับแล้วก็ Toolbar เนาะ Toolbar เราก็มาดูว่าเราจะเอาอะไรมาใช้บ้างนะครับ อ่าข้างล่างสุดมีนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ measurement เนาะ View Toolbar นะครับ ลองคลิกขึ้นมาดูนะครับตัวนี้คือ Camera ผมไม่ใช้เนาะ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ Construction ตัวนี้ไม่มีตัวแรกที่ผมจะเอามาใช้คือตัวนี้นะ Large to Set นะครับ Drawing มันจะอยู่ซ้ำใน Large to Set แล้วผมก็ไม่เอานะครับ Dynamic ไม่เอานะครับ Measurement นะครับตอนนี้จะมี Large to Set นะครับ แล้วก็ Mark Measurement นะครับ พวกนี้ต้องลงเพิ่มนะครับ Sandbox นะครับตัวนี้ใช้เนาะ Section ใช้นะครับ Shadow อันนี้ยังก่อนก็ได้นะครับ Solid Style Tag นะครับ View ตัว Warehouse ไม่ใช้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมจะเปิดเนาะก็จะมีถ้าเรียงเรียงลงมานะครับ ก็จะมี Last to Set นะครับ Measurement เนาะแล้วก็ Sandbox นะครับ Section เนาะ Style นะครับ Tag แล้วก็ View นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลากเขาเข้าไปในในแถบนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ลากเข้ามา อ่าเขาก็จะติดอย่างนี้ได้นะครับ Measurement ผมจะเอาไว้ข้างล่างนะครับ พยายามหาที่แปะให้เขาเข้าไป อ่า เข้ามานะครับ เอาไว้มุมซ้ายอย่างนี้ก็ได้ มุมมุมขวาอย่างเงี้ย ผมจะเอาไว้มุมขวาแบบนี้นะครับ เอาไว้ เอาไว้ดูเนาะว่าเรากรอกค่าอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Sandbox นะครับ อ่า ผมจะไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับ คลิกค้างไว้ลากเข้ามาเลยครับ Section View Tag นะครับ แล้วก็ Style เนาะก็จะเปิดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเยอะก็ลายตานะฮะผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาแค่ที่จะเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็ไปที่ Option ดูนะครับ บางทีหน้าจอของผมตอนนี้ของผมเป็นหน้าจอ สิบเจ็ด นิ้วเนาะ มันก็จะค่อนข้างโอเค แต่บางทีของทุกท่านถ้ามันไอคอนมันใหญ่เนี่ยก็ติ๊กออกนะครับ ตัวนี้นะฮะ large icon มันก็จะเล็กลงเห็นไหมครับ แต่ผมชอบให้มันประมาณนี้ ผมจะติ๊กเอาไว้นะครับ แต่ถ้าของทุกท่านอยากให้มันเล็กลงก็ติ๊กออกนะครับ มันก็จะเล็กลงเนาะตัวนี้เป็น screen tip นะครับ คลิกนะครับ โอเค อีกตัวนึงนะครับไปที่ Windows เนาะ แล้วก็ไปที่ Default Tray นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเลือกว่าเราจะให้เปิดอะไรบ้างนะครับ สมมุติอันนี้เราไม่เอาก็ติ๊กออกนี้นะฮะ Energy Info ก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อ่ะ เอาใหม่ Default Tray นะครับ เมื่อกี้อ่ะผมออกแบบนี้ก่อนถูกไหมปึ๊บ เสร็จแล้วก็ไป Windows Default Tray นะครับ อย่างแรกที่ต้องทำคือกด Show Tray นะครับ ให้มันโผล่ขึ้นมาเนาะ บางท่านจะมีเยอะกว่านี้เนาะ อันไหนที่เราไม่เอาก็อย่างสมมติ Energy Info เนี่ยผมยังไม่อยากได้เนาะ ก็ติ๊กออกไปแบบนี้นะฮะ Instructor แต่ถ้าเราจะเอากลับมาก็ไปที่เดิมนะครับ Windows Default Tray แล้วก็ Energy Info นะครับ หลักๆที่ผมจะใช้นะครับก็จะมี Energy Info นะครับ Material เนาะ Style นะครับ Tag นะครับ Scene นะครับ แล้วก็ Instructor เนาะ บางคำผมอาจจะพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ พวกนี้เป็นการตั้งค่าเส้นนะครับ ยังไม่เล่นแล้วกันนะครับ ถ้าเล่นเยอะมันจะหนักเนาะ ก็หลักๆมาเปิดดูนะครับ อันนี้ก็เป็น material นะครับ ที่เราจะใส่พวกพื้นผิวอะไรต่างๆเนาะ แท็ก อันนี้สำคัญนะครับ Scene ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ คือตัวนี้นะครับ Instructor นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไกด์ให้เรานะครับ ในการที่เราจะใช้โปรแกรมเนาะ อย่างตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของ select นะครับ เขาก็จะบอกว่าการเลือกจากซ้ายมาขวา จากขวามาซ้ายมันต่างกันยังไงนะครับ เอ่อ แล้วก็มีคีย์ลัดอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกท่านดูสักนิดหนึ่ง ผมคลิกที่เครื่องมือตัวนี้ครับ rectangular นะ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิก ทุกท่านสังเกตใน dimension เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราเข้ามาในหน่วยเมตรเนาะ ค่าข้างในก็จะเป็นหน่วยเมตรเห็นไหมครับ ผมจะทำจะพิมพ์คำว่า สี่ แล้วก็ คอมมา สี่ นะครับ ใน dimension เนาะ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคลิกใน dimension เนาะ แล้วก็ enter นะครับ ทุกท่านก็จะได้สี่เหลี่ยมขนาด สี่คูณสี่ นะครับ ผมกด space bar หนึ่งครั้งนะครับ space bar ที่แป้นพิมพ์เนาะ space bar คือตัวนี้นะครับ แถบยาวๆนี้เนาะ space bar ที่แป้นพิมพ์นะครับ มันจะออกจากคำสั่งกลายมาเป็นที่ select นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ผมจะคลิกจากซ้ายมาขวานะครับ คลิกจากซ้ายมาขวา มันคลุมเส้นทั้งหมดของเส้นนี้เห็นไหมครับ มันถึงจะ select ถ้าผมคลิกมาแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้ ก็ไม่ select เห็นไหมครับ แต่ถ้าจากขวามาซ้าย เขาแตะอันไหนเขาจะเอาหมดเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างซ้ายมาขวากับขวามาซ้ายเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่จะบอกว่าเครื่องมือตัวนี้ใช้ยังไงนะครับ เอาไปแปลใน Google ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเขาจะมีทริคมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ Control บวก A เท่ากับ Select อะไรพวกนี้ครับ บางทีผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Control บวก T ก็ยังยังไม่ยังรู้ไม่หมดนะครับ ผมก็จะสอนทุกท่านแค่หลักๆเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นกับเครื่องมือเกินไปเนี่ย มันก็จะเนื้อหามันก็จะเยอะไปนะครับ แล้วก็บางอันไม่ได้ใช้เนาะ โอเค สำหรับ อี พี นี้เราถือว่าเป็นการเปิดเครื่องมือแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาสร้างโมเดลกันนะครับ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขอจบถึงแค่นี้ก่อนครับ